สถานศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีพร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสถานศึกษาทั้ง 4 ฝ่ายนะครับ
เดือนเจ็ดไหลเสพทุกอย่างสำหะฉลางเสนียดจันไรเดือนแปดเข้าพรรษาด้วยใจ ศึกษาวินัยร่วมใจประพฤติตาม เดือนเก้าข้าวประดับดินร่วมรักษาศีลร่วมกันกินทาน หัวใจสิได้เบิกบาน มาทำทานให้ผู้วายชน เดือน10เอิ้นบุญข้าวสากยากไผตกยากมาเด้อมารับเอา โมทนานำกันเด้อเจ้า พี่น้องของเฮาสิได้ส่วนบุญ เดือน11ละบุญออกพรรษาปวารณาสิ้นประวัติศาสตร์การ จุดประทีปยิ่งใหญ่ตะการ พวกเขาชาวบ้านร่วมกันเวียนเทียน เดือน12กองบุญกฐิน ทั่วทุกถิ่นอีสานบ้านเฮาถวายผ้าแด่พระคุณเจ้า สิได้เข้าสู่ประตูนิพพาน
การแสดงจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีขอขอบคุณเจ้าของผลงานเพลงที่ 12 ของดีอีสาน
อีสานนี่มีดีอยู่หลายอย่างไผว่าเมืองอีสานห่างทางนี้ให้ซื่นชมผมมาเว้าเหตุเก่าของอีสานวัฒนธรรมโบรา
ท่านพระครูธรรมาภิสมัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยมกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสาน ซึ่งขับร้องโดยคุณธีรวัฒน์เวลุวันครับ
ณ ให้สืบสา นนอเอาไว้
และที่กำลังเคลื่อนขบวนเข้าสู่สายตาทุกท่านในขณะนี้คืออีกหนึ่งไฮ